สวัสดีครับวันที่2ของ EP 2วันนี้เราจะไปช่างชุ่ยกันนะครับที่กทมไปกันเลย ของ EP 2นะครับตอนนี้เรากำลังจะลงลิฟต์ไปด้านล่างนะครับ แล้วก็มาถึงช่างชุ่ยแล้วนะครับเราจะที่จอดรถนะครับข้างหน้าจะมีจุดเด่นก็คือสุนัขนะครับ ถ้าใครมาสามารถจอดไว้ด้านหน้าได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็จะติดกับถนนเลยนะครับ สวัสดีครับตอนนี้เราก็ถึงช่างชุ่ยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปชมด้านในกันเลยนะครับ ก็จะมาพามาดูแลนด์มาร์คของช่างชุ่ยนะครับก็จะเป็นเครื่องบินจอดรับนี้นะครับ สำหรับใครคนที่ร้อนนะครับจะมีโกดังติดแอร์นะครับไปดูด้านในกันเลยนะ หิวนะครับก็มีโซนของกินให้หาอะไรกินนะครับด้านข้างก็จะเป็นย่างเนยนะคะ มาต่อ พามาเดินแค่ครึ่งโซนนะครับแต่เราจะพามาเดินฝั่งรอบนะคะไปกันเลย ระหว่างทางที่เรากำลังจะเดินไปนะครับ ก็มีกระจกบานใหญ่ให้ถ่ายรูปเล่นนะครับ ตรงนี้นะคะจะมีมุมถ่ายรูปให้เลือกเยอะเลยนะครับสำหรับใครที่ชอบเซลฟี่ถ่ายรูปสามารถมาด้านนี้ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ในการทัวร์ช่างชุ่ยนะครับ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ